โอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Howlsjureble นะคะ มา มา มาแล้ว
ขอเข้าสู่ช่วงขายของของเขาเองสำหรับชาว taste ดีที่ชอบงานศิลปะ handmade นะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังทำศิลปะในถาดรองแก้ว เรียกได้ว่าแต่ละลายมีชิ้นเดียวในโลกเท่านั้น สามารถเข้ามาเลือกชมได้ตามช่องทางนี้ และสั่งทำลายที่ชอบ บ่งบอกความเป็นตัวคุณได้ ยินดีส่งมอบงานศิลปะที่ใช้ได้จริง เป็นมากกว่าถาดรองแก้วธรรมดา เข้ามาสั่งกันเยอะๆนะ ขอบคุณค่ะ
ก็ตอนนี้มีผู้อาศัยในบ้านเราคนหนึ่งนะคะ ไหนดูสิ เฮ้ย สวัสดี นาย ชื่ออะไรหรอ มาสำรวจบ้านเราหรอ หวัดดีนะ หวัดดีนะ เฮ้ย นายเป็นคนขี้อายหรอ โอ้ นายขี้อาย ใช่ไหม นายขี้อายนี่ นายชื่ออะไรอะ ฮะ ชื่ออะไรอะ เฮ้ย ตอบดิ เฮ้ย ทำไม เฮ้ย นาย นายอย่ามาลุกเรา อย่ามาลุกเราติดกำแพงงี้ เฮ้ย นาย เราเริ่มกลัวนะ กลัวนะ กลัวแล้วนะ ทำไมต้องมองเราทุกทิศทางด้วยอะ ให้มันลุกเราติดกำแพงนะ เราเขิน <laughs> เราเขินนะ เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี แล้วมา มาแต่ไสนี่ มาแต่ไส เป็นคนบ้านใดนี่ มาแต่ไส มาแต่ไส โอเค นายน่าจะเป็นคนที่ขี้อายมากๆ ก็เลยไม่พูดกับเรา ไม่เป็นไรนะคะ เราจะมาสร้างบ้านต่อกันดีกว่า เราจะทำอะไรต่อดีนะ อืม ตอนนี้เราก็มีห้อง มีห้องแล้ว แล้วก็มาสร้างกำแพงเหรอ ต้องสร้างกำแพงไหม ตรงนี้เราจะเอาเป็นสวนน่ะ เราจะเอาเป็นสวน เราก็เลยแบบอยากจะเปิดประทุนตรงนี้ บริเวณตรงนี้ เพราะงั้นเราก็จะสร้างกำแพงอันนี้ละกัน อืม สร้างกำแพงตรงนี้ละกัน อ้าวไม่ใช่อันนี้ อันนี้เหรอ อันไหนอะ เอ้ย มันไม่มี หินนะ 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 อันนี้เหรอ ไม่ใช่ หินน่ะ อันนี้เราไม่เอา เอาออกไป เราไม่เอานะ อันเนี้ย เราไม่ได้เอานะ เราจะเอาหินอันไหนนะ มันคือหินอันไหนนะที่เราสร้างบ้าน ที่เราใช้สร้างอันไหนอะ อันนี้เหรอ น่าจะอันนี้ปะ เฮ้ย เนี่ยมันอันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยลายแบบเนี้ย จะเอาลายแบบเนี้ย ลายแบบนี้มีหรือเปล่า หรือว่าหมด หมดแล้วเหรอ หมดไวไปปะ จริงปะเนี่ย หมดแล้วเหรอ นี่ไง มีอยู่ ใช่ไหม มันคืออันเดียวกัน มันไม่ใช่อ่ะ แต่มันก็คล้ายๆอยู่ อืม ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อันเดียวกันอ่ะ เอาใหม่ เราต้องเอาอันเดียวกัน เราต้องเอาอันที่เหมือนกันนะคะ เอาไป อันนี้ออกไป เอาอันนี้ออกไป ออกไปค่ะ ออกไป เอาออกไปสิ ทำไมไม่ออก <laughs> ไม่ออกอ่ะ อันนี้ออกแล้ว อันนี้ปะ นี่อันนี้ต้องเป็นอันนี้แน่เลย หมดเหรอ อันนี้หมดหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่ อ้าวไม่ใช่ ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่ อ้าว เฮ้ย อันนี้มันเป็น มันเป็นทรายเหรอ อันนี้มันเป็นทรายนะ มันไม่ใช่แบบ มันหล่นได้อะเนี่ย อันนี้มันน่าจะเป็นไม่ใช่ ไม่ใช่ของแข็งเหรอ เนี่ยเป็นเหมือนทรายเลยอะ เป็นเหมือนแบบ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไป เออ อุ้ยลายนี้มันไม่มีอ่ะพวกคุณ ไม่มีก็ไม่เป็นไร เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่มีก็ไม่เอา อันนี้ อาจจะเอาอันนี้แทนก็ได้ เปลี่ยนสีไง แบบเปลี่ยนสีมั่ง โอเค แล้วก็ตอนนี้เราก็ทำเป็นหลังคาต่อออกมานะคะ เฮ้ยเราว่า เราว่าหลังคามันเตี้ยไปปะ มัน บันไดมันเริ่มสูงขึ้นอะ หลังคาก็จำเป็นที่ต้องสูงตาม เพราะงั้นเอาออก เอาใหม่ เอาออกใหม่ เอาออกใหม่ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เวลาเดินมันจะคับแคบไง ใช่ เวลาที่เราเดินอ่ะ มันก็จะ ไม่ smooth มันจะดูอึดอัด คนอยู่ข้างในมันจะ อึดอัดเวลาเดิน เพราะงั้นเราก็ต้องทำให้มัน สูงขึ้นตามมันขั้นบันไดด้วยนะคะ นี่เป็นไงล่ะ logic logic อ่า ตรรกะผมดีแล้ว เป็นคนตรรกะดีแหละ ใช่ไหมนี่ไงในการสร้างบ้าน เฮ้ย มีเครื่องบิน เครื่องบินหรือนกวะ อุ้ย อีแร้งเหรอ เขาจะมากินเราไหม ไม่หรอก เราไม่อร่อย เราไม่ค่อยอร่อยนะ นี่เราต้องสร้างหลังคาเท่านี้เลย อุ้ย เราต้องสร้างหลังคาประมาณนี้เลยไหม นี่เอาประมาณนี้เลยไหม สูงไปไหม <laughs> เออ ไม่เป็นไรหรอกจะได้เท่าๆกัน อุ้ย โอเค นี่ เอ้ย ไม่ได้ดิ เราจะมาสูงกว่าไง สูงกว่าใช่ไหม อ่า อ่า เป็นฟิลนี้ อ่ะ ใช่ไหม สูงกว่า ถ้าสูงกว่าเราก็ล้อมไปเลยไง เออ เราก็ล้อมไปเลยดิ โอเค แล้วก็ เอานี้ล้อมมาเลย นี่อย่างนี้ถูกแล้ว นี่ เออ มันต้องเป็นแบบนี้สิ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น โอเค มีการแบบผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ ก็ ไม่เป็นไรอะ ทำต่อ ทำเป็นหลังคาแบบสูงนี่ดู จินตนาการเรามันล้ำเลิศ นี่ไงมีคน อุ้ยคุณ มีคนแบบใช้ฟังก์ชันบ้านเรา เห็นไหม มองดูอ่ะ นี่มีคนยืนมองดูหน้าต่างด้วย เห็นไง เออ ทำมาแล้วก็ต้องใช้ให้มันถูก ดูขนาดวัวยังแบบ ยังปีนอ่ะ ยังปีนเข้ามาชมบ้าน เออ โคตรมีความแบบพยายาม <laughs> ปีนต้นไม้เลย ต่อหน้าต่อตาเลยอะ ปีนต้นไม้ขึ้นมาเข้าบ้าน ต่อหน้าต่อ เอ้ย คุณทำอะไร จุดไฟเผา อุ้ย คุณจะมาฆ่าตัวตายในบ้านผม อย่ามาฆ่าตัวตายในบ้านเรา โอ้โห อะไรเนี่ย เป็นลางแล้ว บ้านเป็นลางเลย ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ไม่อนุญาตนะ ห้ามทำแบบนี้ ไม่น่ารักเลย ทำแบบนี้ในบ้านคนอื่นที่เขากำลังสร้างอยู่ได้ไงเนี่ย ไม่มีมารยาทเลย เด้เด้เด้อ่ะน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 ่ะมาจุดอีกแยะ เฮ้ย เขาทำอะไรอ่ะ เขา เขามาแบบบูชายันอะไรเหรอ เขาตุยเสร็จแล้วเขาก็เหลืออะไรไว้ก็ไม่รู้ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ เราจะไม่ เราจะไม่ถือว่ามันคือการ คือการทำเรื่องฆ่าตัวตายในบ้านไม่ มันไม่ใช่แบบนั้น เราจะไม่ เราจะไม่คิดแบบนั้น มัน มันเป็นแบบอื่น ใช่ มันเป็นแบบอื่น มันไม่ใช่แบบที่เราคิด จริงๆ หรือว่าตรงนี้เราควรทำกระจก ดีไหมนะ ตรงนี้เราควรทำกระจกนะคะ กระจก ใช่แล้ว อืม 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 เป็นไง มุมนี้มันดี มันดี มุมนี้มันสวยอ่ะ ดูดิ เฮ้ยอะไรอ่ะ ไหน รับมาซิมันคืออะไร นายกลายเป็นกุ้งย่างไปแล้ว กุ้งย่าง โอเค อุ้ยสวยเนาะเนี่ย จริง แล้วคือตรงเนี้ยก็สามารถแบบ ปีนขึ้นมาได้นะ แบบเป็นที่ดูดาวอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าอยู่กับแฟนเนี่ย ก็นั่งตรงนี้ หนึ่ง สอง อย่างเงี้ย แล้วก็แบบปูตรงนี้เป็นแบบ เป็นผ้า เป็นอะไร หรือว่าจะขึ้นมาอยู่กับครอบครัวก็ได้ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะปีนขึ้นมาไม่ไหวนะคะ ก็จะเป็นแก๊งเพื่อนวัยรุ่นนี่เป็นไง แล้วตรงนี้ก็แบบ เป็นปูผ้าเอา แล้วก็ ตรงนี้ก็แบบ มี วงมีไวน์แชมพูแชมเปญ โอ้ไม่ขนาดนั้น อืม แล้วก็ มี ชาเขียวก็ได้ ชาเขียวนม อยู่ตรงนี้ เป็นแบบปาร์ตี้ อุ้ย ดูดาว สำหรับดูดาว บนท้องฟ้า เปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างนี้ ขำๆ ฟิลฟิล ไม่ต้องแบบ อะไรเยอะแยะ แบบ เอาหมอน เสื่อผืนหมอนใบ ขึ้นมากองกองกอง แล้วก็ นอนดูดาว อุ้ยชอบ ชอบ feel แบบเนี้ย นะ โอเค แล้วก็ทำปิดมาถึงตรงนี้เลยค่ะ มา บ้านเรา ใกล้แล้ว ใกล้เสร็จละ ใกล้ได้อยู่แล้ว หลังจากที่สร้างมาตั้งนาน เราก็จะได้อยู่บ้านอันแสนสุขของเราสักที จะได้อยู่ด้วยสักทีนะคะ อุ้ยฝนตกอีกแล้วอ่ะ จะว่าไปชีวิตจริงก็ตกฝนตกทุกวันเลยเนาะ ฝนตกหลายวันมาก เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย ตกทุกวันเลย แล้วก็ฝนสมัยเนี้ย โดนนิดเดียวก็ไม่สบายแล้วนะคะทุกคน ต้องระวังนะ ฝนสมัยนี้มัน มันแบบมลพิษ สารพิษมันเยอะนะ จริงๆ ต้องแบบระวังอะ โดนนิดเดียวคือไม่สบายแล้วอะ ถ้าเป็นฝนสมัยเด็กๆของเรานะ โอ้โห เล่นเล่นฝนแบบ ทั้งวันน่ะไม่ป่วยเลย ไม่เป็นอะไรเลย เดี๋ยวนี้คือกลัวฝนไปแล้ว โดนนิดเดียวไม่สบาย ทำงานไม่ได้ <laughs> ต้องระวัง ต้องระวัง อืม โอเค โอ้ย อุ้ย ดีจังเลยที่มีกระจกนะ ฮะ อืม ดีแล้วล่ะที่มีกระจก คุณดูดิ หู feel ดีมากอะ feel ดีดี โห สวยอะ โห สวยจัง ดูดิ โอ้ my god โอ้ย สวยว่ะ ขอชื่นชมกับธรรมชาติหน่อยนะคะ มันจะมีอะไรสวยไปกว่าธรรมชาติ มันไม่มีหรอก ความธรรมชาติเนี่ยแหละ สวยงามที่สุดละ มันจะมีอะไรสวยกว่าธรรมชาติ ไม่มี โอเค ก็ สร้างหลังคามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ มาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ก็ เราจะทำอะไรดีต่อไป อืม ตรงนี้เราก็จะเปิด เปิดโล่งนะคะ เปิดโล่งเอาไว้ แบบ ปาตรงปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ เออเรานี่ก็แบบ มีมุมปาร์ตี้เยอะเหมือนกันนะ น่าจะมีแค่ห้องเดียวเองเหรอ ก็เดี๋ยวขยายละกัน เออ เดี๋ยวขยายต่อเติมไปเรื่อยๆ ค่อยๆขยายต่อเติมไปนะคะ ใช่ เราจะไม่จบแค่นี้นะ เราจะไม่ใช่ว่าแบบ มีแค่นี้ เราจะค่อยๆขยายอีก เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ แบบ มีห้องอื่นอีก มีห้องสำหรับเพื่อน สำหรับพ่อแม่พี่น้อง ญาติญาติเหรอ ก็ไม่ขนาดนั้น มีเอ่ม มีห้องอื่นอีกนะ มีห้องนอน ต้องมีห้องนอนด้วย มีแค่ห้อง stream แล้วห้องนอนอยู่ไหนอะ ไม่มีห้องนอน เราก็ต้องต่อ ต่อห้องนอนออกไป อีก อาจจะเป็นตรงนี้ ตรงแถวๆนี้เป็นห้องนอนเรา แบบต่อไป อีกนะคะ อืม เป็น feel นี้ หยุด ห้ามเข้า อะไรจะเข้าก็ได้แต่นายห้ามเข้าเข้าใจไหม หยุดเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ ไปเลย ไปเลย ห้ามไม่อนุญาต ไม่อนุญาต อย่า อย่าฉันนะ ห้ามเข้ามา ไม่ เราไม่ให้นายเข้ามาหรอกนะ <laughs> อย่าแม้แต่จะคิด ฉันไม่ให้นายเข้ามาในบ้านของฉันหรอกนะเจ้าแมงกะมุม เจ้าแมงกะมุมเข้าไปในถ้ำไปอยู่ในถ้ำของนายเดี๋ยวนี้ ไปอยู่ในถ้ำของนายเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยอย่ามายุ่งดี ไม่ให้เข้าไงบอกไม่ให้เข้า หยุด ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า นี่ ไป ไปเลย หยุดเดี๋ยวนี้ ห้ามเข้านะคะ เออ พูดให้มันรู้เรื่องหน่อย ไปเลย กัน กัน ไปเลย ไปเลย ไป ไป อ้า อ่ะ อืม กัน กันไม่ให้เข้า นี่ ไปครับ กลับบ้านเถอะสู นะ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว เข้าไปในบ้านแล้วเหรอ เข้าไปในบ้านแล้ว ไม่อยากอยู่บ้านแล้ว เอ๊ ไม่เอาอ่ะ ไม่กล้าเข้าบ้านเลยไม่ ไม่เอา ไม่เข้าบ้านแล้วอ่ะ ไอ้แมงมุม อะไรก็ได้ตัวอะไรก็ได้แต่ไม่เอาตัวนี้ อืม กลัว ไม่เอาหลังคาปิดละ เปิดโล่ง ไม่เอาแล้ว เอาแค่แบบนิดเดียวพอละ เปิดโล่ง อืม เฮ้ย เห็นก็ขนลุกแล้ว โอ้ย ไหนลองลงไปอยู่สิว่ามันบรรยากาศเป็นไง มันก็ไม่ได้แย่มากหรอก ก็แค่แมงมุมเอง แต่ว่าเราว่ามันมืดปะ จริง เราว่าต้องมีไฟนะ โอเค เราต้องตกแต่งภายในบ้านให้มีไฟด้วย ไม่มีโคมไฟหรอ ไม่มีแบบเป็นโคมไฟหรอ อันนี้อะไรอะ อันนี้ปะ อันนี้คือไฟไหมนะ ลองดูสิ อ้าว โอ้ ไม่ได้แฮะ อุ้ย ตกใจ ตกใจหมดเลย มายืนจ้องหน้าไหม มายืนจ้องหน้าทำไม อะ ไปไหนก็ไปเลย อันนี้ว่าไฟ นี่ไง เอ๊ะ อันนี้ไฟไหมนะ เฮ้ย นี่ไงไฟ โอ้ย นี่ไง นี่ไงไฟ โอเค เย้ บ้านเรามีไฟละ เออ เราควรเอาไว้ตรงไหนดี นี่ เอาไว้ตามนี้ละกัน สี่มุม ไม่ นี่ เอ้ย ดูดี ดูดี บ้านมีไฟแล้วล่ะ โอเค <laughs> เฮ้ย พอบ้านมีไฟแล้วก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นเลย อันนี้ อืม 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 โอ้ มีไฟแล้ว เอ้ย เราน่าจะเอามันลงมาเนาะ เป็นอย่างนี้ไหม ดูดีกว่าเนาะ เออ เป็นแบบนี้ดีกว่า โอเค แบบแนวตั้ง แนวตั้งลงมา ก็ดูดีนะ ก็ดูดีอยู่ อืม พวกเราเรามาชุมนุมตั้งกลุ่มใจรัก สมัครสมาน อยู่ดีๆก็ร้องเพลงอยู่ ไม่อยู่ดีๆร้องเพลงลูกเสือเฉยเลยอะ รู้สึกบรรยากาศมันให้อะ เออ บรรยากาศโคตรใช่อะ ไม่รู้สึกง่วงนอนเลยอ่ะ เอ้ยน่านอนเนาะบรรยากาศ น่านอนมากอบอุ่นอะดูดิทุกคนดูแบบ ทุกคนดูง่วงอะทุกคนดูแบบนอนดีกว่า อะไรอย่างงี้ เอ้ย แต่แนวตั้งก็ดีนะ แนวตั้งก็ดีแนวนอนก็ดี รู้สึกว่าแนวนอนสวยกว่าปะ เออแนวนอนสวยไปแฮะ เอาแนวนอนแหละ อืม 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 อันนี้ก็ เอาออก ก็ไปไว้ข้างบนดีกว่า นี่ ว้าสวยจัง เอาไว้แบบ ตรงนี้ไหม ตรงเสา เรียงไปเลย แต่มัน <laughs> แปลกๆว่ะ แปลกว่ะ อืม อืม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  อืมอืม มันแปลกๆอ่ะ มีอันอื่นอีกไหม ที่เป็นไฟ ขอเป็นไฟแบบติดแกรมนะคะไฟธรรมดาธรรมดาไม่เอาค่ะ อันนี้อะ โอ้ อันนี้เป็นไฟสีแดง เอ้า ไม่ ไม่ใช่อันนี้ คุณต้องไปเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อน อืม อืม มัน มันมืดนะ มันไม่เหมือนไฟเลย อันนี้อ่ะ อุ้ย อันนี้ดี อันนี้โอเคนะ อันนี้มันเป็นจุดตรงข้างล่างดีกว่า น่าจะเข้ากว่า นี่ อ้าว นี่ไง เฮ้ย นี่ โคตรแบบเรามาชุมนุมอะ โคตรแบบพวกเราเรามาชุมนุม จริง แล้วถ้าเอาอันนี้ออก เอ้ย เอาอันนี้ออกดีกว่า นี่ เรียบร้อย เฮ้ย สวย ดูดีมาก อืม อันนี้ อันนี้เอาเป็นอันนี้ดีกว่า นี่ คบเพลิง คบเพลิง เฮ้ย ไม่ชอบเลยอะ อึดอัด จริง รู้สึกว่ามันอึดอัดอะ อยากได้กระจกอะ <laughs> รู้สึกหายใจไม่ออก รู้สึกหายใจไม่ออกอะ มาเป็นกระจกดีกว่า ไม่ไหว ไม่ไหว อึดอัดอะ โอ้ หายใจไม่ออกจริงๆอะเนี่ย รู้สึกหายใจไม่ออก ต้องมีกระจก โอเค รู้สึกดีขึ้น นี่ขนาดแค่ในเกมนะเนี่ย ฮัลโหล อินปะ แลดูอินนะ หูย เรียกพักพวกแมงมุมอีก ตัวเดียวก็พอแล้ว โอ้ ตัวเดียวก็พอแล้ว ขอร้องล่ะ นะ สุดท้ายก็ต้องติดกระจกนะคะ เพราะว่าไม่ไหว หายใจไม่ออกจริงๆ ไม่ไหวจริงๆ หายใจไม่ออกอะ โอเค โอเค ค่อยยังชั่ว ก็ตกประมาณนี้ โอเค มาติดกระจกต่อ กระจกประมาณนี้น่าจะโอเคนะ อะไรก็ได้ขอแค่มันไม่ มันดูแบบเปิดโล่งอะ ก็โอเคละ ไม่ไหว อยู่แบบมืดๆ อึดอัดทึบๆ นานๆ ไม่ได้จริงๆ รู้สึกหายใจไม่ออก <laughs> โอ้ ดูดีดูดีดูดีเป็นไง เข้าบ้านไปดูสิ โอ้ค่อยชั่วหน่อย เฮ้อรู้สึกดีรู้สึกหายใจออกหน่อย โอเค อันนี้เราก็เอาออกนะคะ แล้วก็ ทำเป็น กำแพงก่อน ให้เหมือนฝั่งนี้ โอเค เยี่ยมมาก เหมือนแล้ว อืม อุ้ย สวยนะ ดูดีทีเดียว โอเค งั้นเราก็ ลากันไปเท่านี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ คือบ้านของเรานะคะที่ได้แล้ว สวยไหม น่าอยู่เนาะ อบอุ่นไหม โอเค ไปครั้งหน้าจะเป็นยังไงต่อก็มาเจอกันได้นะคะ เดี๋ยวจะมา ทำให้ดูใหม่ ต่อไปก็จะลงคลิปบ่อยขึ้นนะคะ เพราะเริ่มมีเวลาแล้ว โอเคค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะ มา